สรุป quest กิจกรรมขุดบุกเบิก ได้ candy ดิวเบอร์เพียบเลย สวัสดีเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็เช้าตื่นมาทำคลิปอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็ต้องตื่นมาทำทุกเช้านะฮะเดี๋ยว 10 โมงนะฮะกิจกรรมก็จะเริ่ม แต่ว่าตอนนี้ดิวเบอร์น่าจะมาแล้วนะครับผมตีตัวหนึ่ง นะฮะก็ได้อยู่นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไล่ล่าตีดิวเบอร์ให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าต้องเอาไปใช้งานอย่างที่บอกว่าเอาไปตีไอ้เจ้าสตินเดอร์นะครับ ก็จับนะฮะเรามาดู quest จากการหมุนเสานะครับ quest จากการหมุนเสาหรือว่าถ้าในเกมภาษาไทยจะเรียกว่า งานวิจัยภาคสนามนะฮะ ส่วนภาษาอังกฤษก็ Field Research Task นะครับเรียกง่ายๆ quest จากการหมุนเสา นะฮะ ก็จะมีจับโปเกมอน10 ตัวนะฮะคุณก็จะมีโอกาสได้ดิวเบอร์นะครับ นี่ นะฮะ IV 100อยู่ที่589นะครับ IV 100อยู่ที่589นะครับ แล้วถ้าบอกว่าโยนบอลเข้าไหนนะครับ5ครั้งคุณจะได้ candy ของดิวเบอร์ นะครับ แล้วถ้าโยนบอลเข้าเกรด5ครั้งก็จะได้ candy ของดิวเบอร์เช่นกันแต่ว่าจะได้10ลูกถ้าเข้าไหนจะได้5ลูกนะครับ แล้วก็จะมี Exclusive Time Research นะครับ Exclusive Time Research ก็จะเป็น quest แบบจำกัดเวลา อันนี้ก็สามารถดูได้ที่หน้าอีเวนต์นะครับจะหมดเวลานะ มีหมดเวลานะครับก็ง่ายๆนะครับ จับโปเกมอน5ตัวจะได้ดิวเบอร์นะครับจับโปเกมอน10ตัวจะได้ candy เอาชนะ Max Battle นะครับก็จะได้ candy อีก40เนี่ยเขาให้ candy มาเพื่อเราเอาไปใช้งานจริงๆเลยนะครับ หมุนเสาหรือ PokéStop นะครับ15ครั้งจะได้จับดิวเบอร์นะครับ โยนเบอร์รี่ เพื่อช่วยในการจับโปเกมอน15ครั้งจะได้จับดิวเบอร์เช่นกันนะครับ reward ใหญ่จะได้ XL Candy นะฮะแล้วก็ XP อีก 5,000 นะฮะ Stardust อีก 1,000 นะครับ แล้วก็แน่นอนฮะหา shiny Dynamax นะฮะดิวบงดิวเบอร์อะไรก็บ้างนะฮะว่าไปนะครับอ่ะประมาณนี้ นะฮะ ก็ ไม่ยากไม่ง่ายนะครับก็ quest ประมาณนี้นี่ฮะเราก็เอาไปตีตัวนี้แหละนะครับแล้วก็เมื่อวานก็ ให้ดูแล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อวานได้ถ้าใครไม่มีตัวนี้ใช้ดีนะฮะ Excadrill นะฮะเอาไว้ใช้ PVP ด้วยเดี๋ยวใครอยากรู้ท่านะฮะเดี๋ยวจะโพสท่า Excadrill ใช้ PVP นะฮะหรือไปดูในคลิปก็ได้ผมก็บ่อยไปบ่อยๆนะ ฮะเดี๋ยวจะโพสท่าไว้ว่าใช้ท่าอะไรดีนะฮะจริงๆก็ มันไม่เหมือนกันนะเนาะมันขึ้นอยู่กับคนด้วยนะครับแต่ว่าท่าที่ผมใช้เนี่ยเดี๋ยวผมโพสไว้ให้ นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้อย่าลืมกดติดตามนะฮะกดเป็นสมาชิกช่องกันด้วยนะฮะช่องเราจะได้เติบโตนะฮะสนับสนุนค่ากาแฟมาได้นะฮะเดือนละ20 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ค่าอาหารกลางคืนนะฮะค่าขยะสนับสนุน50 บาทต่อเดือนเองนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ